By dx ถัดไป ลบ มันเป็น diff y แต่เทียบ x เราที่เหมือนเหมือนเดิมเลยก็เป็น สาม y กำลังสองแต่ปิดตัวแปรไว้ก็เป็น dy by dx diff y ก็เป็นเหมือน diff ปกติ diff y ก็ได้หนึ่งก็เป็นบวกหนึ่งแต่ปิดตัวแปรไว้ dy by dx diff หนึ่ง diff ค่าคงที่ได้ ศูนย์ ต่อไปข้อสองให้เราจัดรวมพจน์ dy by dx ตัวนี้ก็จะเป็นลบ สาม y กำลังสองบวกหนึ่ง ตัวร่วมเป็น dy by dx อันไหนที่ไม่ใช่จะย้ายมาฝั่งตรงข้ามจะเป็นลบ สอง x ตัดกันไป เราก็จะได้คำตอบของ dy by dx แล้ว dy by dx เท่ากับลบ สอง x บวกด้วย ลบ สาม y กำลังสอง คือคำตอบ แก้ในชีตด้วยนะครับ ที่หน้าสามนะฮะ เออแล้วพี่จะบอกว่ามันมีสูตรลัดอยู่ ให้น้องเอาไปใช้ตอน เช็คคำตอบแล้วกันเนาะสูตรลัด เช็คคำตอบว่ามันถูกหรือเปล่าสูตรลัดนี้มันจะอยู่ใน แคลคูลัสสาม มันใช้เช็คคำตอบได้มันคิดสองบรรทัดก็จบแล้วแต่เนี้ยมันมันยาวให้เราเอาไปเช็คคำตอบไปแล้วกันเนาะ สูตรลัดนะอันดับแรก ให้เราจัดฟังก์ชันทั้งหมดให้เท่ากับศูนย์ ให้เป็นฟังก์ชัน f x y จัดที่โจทย์ให้มาให้มันเท่ากับศูนย์ให้หมด ย้ายฝั่งนี้มันเป็นค่าคงที่ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งให้มันเท่ากับศูนย์ พอโจทย์ถามหา dy by dx มันจะเท่ากับลบนี่ตรงนี้สำคัญลบห้ามลืม ข้างบนจะเป็นฟังก์ชัน diff เทียบ x ส่วนข้างล่างเป็น diff เทียบ y diff เทียบ x ในในที่นี้คือถ้าเรา diff ตัวแปร x ให้มอง y เป็นค่าคงที่ ดึง y ออกมาแล้วก็ diff เทียบ x diff เทียบ y ให้เรามองตัวแปร x เป็นค่าคงที่แล้วก็ diff เทียบ x อย่างโจทย์ข้อนี้ โจทย์ข้อนี้นะ f x จะเท่ากับ x กำลังสองลบ y กำลังสาม บวก y ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ ถูกไหม จากมันเท่ากับศูนย์ X กำลังสองลบ y กำลังสามบวก y เท่ากับ เอ้ยลบหนึ่ง ศูนย์ โจทย์ต้องการหา dy by dx dy by dx เท่ากับลบ fx ส่วน fy มันจะตรงข้ามกันเนาะ อ่า ลบ ดิฟฟังก์ชันข้างบนเนี่ยเนี่ยเนี่ย เทียบตัวแปร x ถ้าเราเห็น y ให้มอง y เป็นค่าคงที่ ดิฟตัวแรกก็เป็น สอง x ถูกไหม ดิฟตัวถัดไป เหมือน x เปรียบเสมือน x เป็นหนึ่งถูกไหม แล้วให้มอง y เป็นค่าคงที่ดิฟหนึ่งได้อะไรเป็นศูนย์ก็เป็นบวกศูนย์ไอ้ลบศูนย์ นี่ก็เหมือนเดิมเปรียบเสมือน x เป็นหนึ่ง ดิฟหนึ่งก็ได้ศูนย์ก็บวกศูนย์ นี่ก็เหมือนเดิมได้ศูนย์ อ่า ต่อไปดิฟเทียบ y x กำลังสองเปรียบเสมือน y เป็นหนึ่งถูกไหมดิฟหนึ่งก็ได้ ศูนย์ อันนี้ดิฟเทียบ y ได้เท่าไหร่ลบสาม y ดิฟ y ได้ หนึ่ง เฮ้ยสาม y กำลังสอง ก็เหลือลบสอง x ส่วนด้วยลบสาม y กำลังสอง เห็นปะเหมือนปะ เอาไว้เช็คคำตอบเนาะแล้วอย่าไปทำให้อาจารย์ดูนะแบบเนี้ยจะโดนหักคะแนน ดิฟตัวไหนให้มองอีกตัวหนึ่งเป็นค่าคงที่นะครับ อ่าเรามาดูโจทย์ข้อนี้เราดูโจทย์ข้อนี้ เราหา dy by dx อ่าที่แบบธรรมดาก่อนเนาะ ตัวแรก ดิฟทั้งสองข้างก่อนใส่ดิฟทั้งสองข้าง ใส่ดิฟไปทั้งสองข้าง ใส่ดิฟไปทั้งสองข้าง นี้ แล้วก็กระจายดิฟไปทีละตัว ดิฟ x กำลังสาม by dx บวกด้วย Diff ตัวแรกก็ได้เป็น สาม x กำลังสอง dx by dx diff ตัวถัดไปน้องสังเกตเห็นไหมว่ามันคูณกันอยู่ เราต้องใช้สูตรผลคูณเป็น หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าหน้าเป็นบวกด้วย y กำลังสอง diff ตัวหลัง diff x ก็ได้เป็นหนึ่งก็เป็น dx by dx แล้วก็บวกหลัง หลังคืออะไรหลังคือ x diff ตัวหน้า diff ตัวหน้าได้ สอง y ก็เป็น dy ด้วยเขียนเป็นเขียน dy by dx เพราะเราเทียบ y diff ลบสามก็เหลือศูนย์ ตัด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  เออมันจะเหลือ สอง x y dy y dx ที่ไม่ใช่ก็ย้ายฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นลบสาม x กำลังสอง ลบ y กำลังสอง อ่า dy by dx ก็จะกับ ย้ายสอง สาม x กำลังสองลบ y กำลังสอง ย้ายฝั่งเนี้ยลงมา สอง x y เราลองมาคิดดูแบบวิธีแบบสุดลัด dy by dx เท่ากับลบข้างบนเป็น fx ส่วนใน fy ลบข้างบน เทียบตัวแปร x ตัวแรกก็ได้เป็น สาม x กำลังสอง ถัดไป เทียบตัวแปร x มองตัวอื่นเป็นค่าคงที่ diff x ได้หนึ่งถูกไหมก็จะเป็นบวก y กำลังสอง diff สามได้ศูนย์ ต่อไปข้างล่าง diff เทียบ y ตัวแรกก็เหมือนเปรียบเสมือน y เป็นหนึ่ง diff หนึ่งได้ศูนย์ อันนี้ diff เทียบ y มอง x เป็นค่าคงที่ ก็จะเป็น สอง x y หรือว่า สอง x y diff สามได้ศูนย์ เลยเท่ากับลบสาม x กำลังสองลบ y กำลังสอง สอง x y เออตรงไหมตรงไหม อ่าดูข้อต่อไปข้อต่อไป อันนี้น้องลองไปคิดแบบวิธีตรงดูนะครับ ที่จะทำแบบสูตรลัดให้ดู อันดับแรกต้องจัดให้มันเท่ากับศูนย์ก่อน จัดให้มันเท่ากับศูนย์ก่อนเป็น x กำลังสามบวก สอง y กำลังสอง ลบ สี่ xy เท่ากับศูนย์แบบนี้ dy by dx เท่ากับลบ ข้างบนเทียบตัวแปร x และมันจะเป็น สาม x กำลังสอง บวกอันนี้เปรียบเสมือน x เป็นหนึ่งบวกศูนย์ อันนี้ ยี่สิบสี่ x มองตัวอื่นเข้าที่ก็เหลือลบ สี่ y ข้างล่างดิฟเทียบตัวแปร y ตัวนี้เปรียบเสมือน y เป็นหนึ่งดิฟหนึ่งก็ได้ศูนย์ ตัวนี้ก็เป็นบวก สี่ y ตัวนี้ ดิฟ y ได้หนึ่งตัวอื่นมองข้างที่ก็เป็นลบ สี่ x เหลือกับลบ สาม x กำลังสองลบ สี่ y ส่วนด้วย สี่ y ลบ สี่ x ถ้าทำแบบวิธีตรงๆก็คือเราดิฟทั้งสองข้างแล้วก็จัดรวม dy by dx เข้าหาด้วยกัน แล้วก็ย้ายข้าง เอาใช้ตอนเช็คคำตอบนะครับอย่าลืม อย่าคิดแบบนี้ให้จารย์ดูนะ อ่าโจทย์ข้อนี้ เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมอันดับแรก จัดให้มันเท่ากับศูนย์ก่อน x กำลังสามลบสาม x กำลังสอง y บวก y กำลังสองเท่ากับศูนย์เฮ้ย ลบยี่สิบเอ็ดเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นฟังก์ชัน f x y x กำลังสามลบสาม x กำลังสอง y บวก y ยี่สิบเอ็ดนี่ ตัวถาม dy by dx เท่ากับลบอย่าลืมลบ ตัวแรกตัวแรกข้างบนวิเทียบตัวแปร x หรือนะ x เป็น สาม x กำลังสอง อันนี้วิเทียบตัวแปร x มองตัวอื่นเป็นค่าคงที่ เป็น y เป็น หก x y ตัวนี้เปรียบเสมือน x เป็นหนึ่ง ดิฟหนึ่งก็ได้ศูนย์ นี้ดิฟก็ได้ศูนย์